สวัสดีค่ะเพื่อนพบกันอีกแล้วใน What Does Foxy Say นะคะ ก่อนอื่นเพื่อนๆอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็กด Subscribe ให้ฟอกด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟอกในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ โอเค วันนี้ฟอกจะมาแชร์กับเพื่อนๆ เพื่อนๆแชร์ให้เพื่อนๆฟังถึงงาน หัตถศิลป์ไทยชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นหนึ่งในงานศิลป์ของช่างสิบหมู่ นั่นก็คือการลงรักปิดทองนั่นเอง การลงรักปิดทองถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกว่าการลงรักปิดทองคืออะไร เพื่อนๆลองพยายามจินตนาการถึงพระประธานในวัด ในโบสถ์ต่างๆค่ะ นั่นแหละค่ะคือการลงรักปิดทอง การลงรักปิดทองเนี่ยเป็นศิลปะชั้นสูงของไทยนะ ซึ่งเป็นการนำทองคำเปลวอะค่ะ มาแปะในผลงาน ในการลงรักปิดทอง มันก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าเริ่มต้น มีมาตั้งแต่สมัยไหนนะคะ แต่ศิลปะชนิดเนี้ยมาเฟื่องฟูสุดๆเลยก็สมัยรัชกาลที่3ที่4อะค่ะ เพราะว่าอะไรอะหรอ สมัยรัชกาลที่3ถึงรัชกาลที่4นะคะเขาจะมีการสร้างวัดเยอะ ศิลปะชนิดนี้ก็เลยเฟื่องฟูขึ้นมา อย่างเช่นการลงรักปิดทอง การ ลายรดน้ำอะไรพวกนี้ค่ะ จะเฟื่องฟูในยุคสมัยนี้ เพราะมีการทำนุบำรุงศาสนาเยอะเนอะ การลงรักปิดทองเนี่ยคือการใช้ยางรักอะ การที่เรียกว่าการลงรักอะค่ะ ก็คือการใช้ยางของรัก ไม่ใช่ต้นรักที่เอามาดอกมาร้อยมาลัยนะ ไม่ใช่นะ คนละต้นกัน ต้นรัก นี่เป็นต้นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งอะ ซึ่งเอายางของเขาอะ ปลูกได้ทางเหนือกับทางใต้นะ ต้นรักเนี่ย วิธีก็คือเอายางรักยางของต้นรักเนี่ย มาทาบนผิวงาน ให้พอมี texture แบบ เหนียวเหนียวหนึบหนึบหน่อยหน่อย พอที่จะให้เอาทองไปแปะได้ แล้วก็มันก็อยู่ เนาะ แล้วก็ นอกจากนี้ยางรักยังมีคุณสมบัติช่วยยืดอายุของสิ่ง นั้นๆน่ะสิ่งที่โดนรักทา อย่างเช่นถ้าเอายางรักไปทาแบบ ไม้มันก็ยืดอายุการใช้งานของไม้ใช่ไหม นั่นแหละ มันสามารถช่วยยืดอายุการใช้งานของสิ่งของนั้นๆได้อีกด้วย โอเค วิธีการลงรักปิดทองคร่าวๆก็มี อย่างนี้ก็คือเริ่มต้นด้วยก็คือเอารูปหล่อ ของเราอะที่จะเป็นชิ้นงานของเราอะ มาประดับตกแต่งให้เรียบร้อย อยากจะแบบ ประดับ เป็นแบบ ลายกระแหน่อย่างเงี้ย กระแหน่ลายมาแปะอย่างเงี้ยกระแหน่ก็คือการเอาดิน ยัดไปใส่ในโมค่ะ อย่างที่เห็นในรูปอะ โมอะค่ะแล้วก็เอา เขาเรียกว่าอะไรไม้กระแหน่ไม้กระแหน่ก็คือเหมือนกับเอา ไม้จิ้มลูกชิ้นอะแล้วก็มี เข็มอยู่ตรงปลายอะกระแหน่ขึ้นมา เข็มเย็บผ้าเนาะ กระแหน่ขึ้นมางัดขึ้นมา ระวังด้วยตอนงัดต้องเบามือหน่อยเดี๋ยวมันจะแบบเสียหายแล้วก็ใช้ไม่ได้ ต่อไปที่ฟอกใช้อะที่เห็นในรูปก็จะมี พวกสายไฟ ไข่ปลา แล้วก็พวกดินเบาที่เอาไว้ใช้กระแหน่ลาย มีโมเลซินไม้กระแหน่ แล้วที่ทำให้ลายติดกับผลงานก็คือฟอกใช้กาวร้อนค่ะ ต่อมา เมื่อเราแบบ ติดลายทำลายเรียบร้อยอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาตัวงานของเราเนี่ยมาพ่นสีแดงมัน ที่พ่นสีแดงมันคือ ที่จริงอะสีอะไรก็ได้แหละ ฟอกว่านะสีอะไรก็ได้แหละแต่ว่าที่ฟอกต้องการคือ พื้นผิวมันๆหน่อยๆฟอกต้องการตรงนั้น ต่อมาเราก็จะใช้สีเฟลกสีเฟลกก็คือ อย่างที่เห็นในรูปอะค่ะเป็นเหลืองๆอะสีเหลืองๆสีเฟลกก็คือเป็นสีที่ใช้ยึดทอง กับผิวงานผลงานของเรา สิ่งนี้เราจะใช้แทนยางรักเพราะยางรักอะมันหายากมันแพง แล้วมันมีความเป็นไซยาไนด์นิดๆไม่สามารถ ที่จริง ถ้าจะทำ โดยใช้ยางรักก็ทำได้แต่ไม่ควรทำในที่แบบ เป็นห้องสี่เหลี่ยมอะไรพวกเนี้ยมันควรจะมีการระบายอากาศนิดนึง แล้วยางรักเนี่ยมีผลเสียก็นิดนึงก็คือ มีคนแพ้เยอะ เราไม่รู้ว่าเราแพ้ยางรักหรือเปล่า นอกจากถ้าเป็นอาการคนที่แพ้ยางรักก็คือแบบ คันๆเป็นตุ่ม นอกจากนั้นเราก็ยังมีคลื่นไส้อาเจียนประมาณนี้ ต่อไปเมื่อทาสีเฟลกจนทั่วชิ้นงานแล้ว บอกขอบอกนะอย่าทาเยอะทาเป็นแค่บางๆก็พอให้เห็นลาย ริ้ว เขาเรียกว่าอะไรอะ รอยที่เรารอยผู้กันอะ รอยผู้กันเอาไว้ให้ทาบางๆอย่างนั้นก็พอถ้าเราเกิดทาหนาขึ้นไปรอทั้งวันก็ไม่แห้งรับรองได้ อาจจะเป็น ทาวันนี้ไปแปะทองพรุ่งนี้ประมาณนั้น วันหนึ่งก็ไม่เสร็จหรอกถ้าทาหนา เมื่อ แบบชิ้นงานเราหมาดๆแล้วเราก็เอาทอง ไปแปะจนทั่วชิ้นงาน แล้วค่อยๆใช้แบบผู้กันที่มีปลายนุ่มๆอะค่ะ ปลายแบบ ฟูๆพุ่มๆหน่อย ปัดเศษทองที่เหลือออกจนหมด ตอนฟอกทำฟอกใช้แบบ ผู้กันที่มีปลายเป็นขนกระต่ายอะค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์เขาหามาจากไหนเหมือนกันอาจารย์หาให้ ก็เลยได้ใช้มีโอกาสได้ใช้ แต่ถ้าใช้ในชีวิตปกติประจำวันนั่นนะคะ ผู้กันแบบที่ขายตามร้านทั่วไป ตามร้านสมใจอะไรพวกเนี้ยตามร้านขายเครื่องเขียนประมาณนี้ ถ้าไม่ใช่โอกาสดีจริงๆถ้าไม่ใช่ให้คนอื่นให้ยืมอะไรพวกเนี้ยฟอกก็จะได้ใช้ประมาณนี้ ผู้กันตามตลาดเงี้ย ตามร้านขายเครื่องเขียนข้างทางอย่างเงี้ยประมาณนี้ แล้ว ส่วนใครถ้าจะติดพลอยลงไปในผลงาน ฟอกขอบอกเลยนะว่า อย่าใช้กาวร้อนนะคะถ้าใช้กาวร้อนเมื่อไหร่ ตัวพลอยที่เราติดลงไปเราฝังลงไปอ่ะมันจะขุ่นมันจะไม่สวย ให้ใช้กาวแบบกาวลาเท็กซ์ธรรมดาค่ะก็อยู่แล้ว หรือว่าถ้า ใครแบบ ไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นกาวยูฮูเนอะ แต่อย่าใช้กาวร้อนละกันนะ ก็นี่ก็คือวิธีคร่าวๆของการ ลงรักปิดทอง ถ้ายังไงเพื่อนๆคนไหน แอบไปลองทำแล้ว ก็อย่าลืมส่งมาให้ฟ็อกดูบ้างนะ สำหรับอาทิตย์นี้ บ๊ายบาย